ถ้าเรายังไม่สามารถจูนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เราจะบอกรักยังไงดีคะเดี๋ยวครูสอนให้เรื่องนี้นะคะศักดิ์สิทธิ์ยังไม่เข้าใจคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วยังไม่รู้เรื่องให้คุณมโนก่อน อ่ะก็คล้ายๆคลาสตอนเช้าล่ะ มโนว่า มีแต่คนรักเรา มโนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นรักเรามาก มโนว่า ร่างกายนี้จิตวิญญาณนี้เป็นที่รักของทุกๆคนแม้แต่ภูตผีวิญญาณแม้แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะมโนแบบนี้ทุกวันทุกวันว่าเราเป็นที่รัก ของทุกจิตวิญญาณบนโลกนี้ ทุกอย่างบนโลกใบนี้หลงรักคนคนนี้ใช่ไหมนะหลงรักคนคนนี้ เรามโนถึงขั้นสูงสุดนะคะแล้วเราก็บอกตัวเองว่าแล้วเราคู่ควรกับความรักนั้นเช่นกัน รู้ไหม ทำไมเราคู่ควร ก็เราต้องเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบเราก็รู้สิไหมคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชอบคนแบบไหน เอาง่ายๆที่คุณบอกคุณอยากได้สามีร่ำรวยอ่ะสามีดีๆอ่ะ คุณมันคู่ควรกับเขาหรือยัง คุณเป็นของประดับชิ้นหนึ่งที่เขาพกไปไหนไม่อายคนไหม <laughs> เหมือนกันค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะถ้าเขาได้เราเป็นลูกนะคะได้เราเป็นคนที่ คู่ควรอ่ะ เขาจะประทานทุกอย่างให้กับคุณ คุณมโนไปอย่างนั้นก่อนนะคะมโนไปให้ถึงขั้นสุดลึก แล้วคุณจะมาบอกครูว่าจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นให้หนูทุกอย่างที่หนูขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นให้หนูทุกอย่างที่หนูอยากได้เพราะอะไรเพราะคุณสั่งจิตคุณได้แล้ว มันจะมีจริงไม่มีจริงไม่รู้ นะคะแต่สิ่งนี้อยู่ในมือเราแล้ว <laughs> นะคะสิ่งนี้มันอยู่ในมือเราแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่เรามโนถึงขั้นนี้แล้วทุกอย่างมันอยู่ในมือเราแล้วเราเป็นผู้กำชีวิตของเราเอง นะคะเราเป็นผู้กำชีวิตของเราเอง เอาง่ายๆนะคะวันนี้เราต้องฝึกเรื่องนี้ก่อนนะคะ ฝึกการให้อภัยตัวเองก่อน